ไหนเล่าเรื่องรอยแผลเป็นให้ฟังหน่อยสิ
ขึ้นชื่อว่าแผลเป็นอ่ะเป็นผู้หญิงมันก็ไม่อยากจะมีค่ะ จุดที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นตรงใต้รักแร้ค่ะ เกิดจากการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอก 7-8 เซนได้ ยาวเหมือนแผลผ่าคลอดเลยค่ะ ทั้งสองข้าง
แผลเป็นมันลึกฝังใจเราเลยไหม
เวลาเราส่องกระจกแล้วบอกได้เลยว่าเฟลมากค่ะ มีหน้าอกเนี่ยทำให้เรามั่นใจขึ้นก็จริง แต่กลับกลายเป็นว่าเราเนี่ยไม่กล้าที่จะใส่เสื้อสายเดี่ยวหรือว่าเสื้อกล้าม เจพยายามทำทุกวิถีทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทายาลบรอยแผลเป็น การเลเซอร์ การฉีดคีลอยด์คือทำมาทุกอย่าง
ถามจริง รู้จักซิลิโคนเจลกันป่ะ
ซิลิโคนเจลมันน่าจะดีกว่านวัตกรรมก่อนๆที่เป็นแค่แบบครีมที่ใช้ทา แต่ส่วนตัวก็ยังไม่เคยลอง
แล้ว Baycusan ล่ะ รู้จักไหม
ไม่รู้จักเลยค่ะ
รู้จักซิลิโคนเจลและ Baycusan ได้ใน Rebac ซิลิโคนเจลลดรอยแผลเป็น มีส่วนประกอบซิลิโคนเจลผสม Baycusan สารสกัด Allium cepa และ Centella asiatica Rebac เข้าใจเรื่องรอยแผลเป็น
Biopharm Your Healthcare Partner เพื่อนคู่สุขภาพ